สวัสดีครับ บินโดรนร่วงครับ ใบพัดเลย บินนะครับ ก็เพิ่งเห็นจากเนี่ยฮะ เครื่องมือเขาอะ ไอ้ตรงตุ่มๆเนี่ยเห็นไหมฮะ มันเป็นอุปกรณ์สำหรับ เอามาถูใบพัดนะฮะ ให้มัน เรียบขึ้นนี่ฮะ
รุ่นนี้มันมีใบเปลี่ยนมา
มีแต่ต้องสั่งซื้อ ก็เลยต้องเนี่ยเพิ่งเห็นเครื่องมือมันทำสำหรับ ซ่อมใบพัดเลยนะ เนี่ย
อ๋อ
กลมๆนะฮะ
อ๋อ
เนี่ยที่มันบินๆนะฮะ
อ๋อลู่ให้มันเรียบได้
ใช่ เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
อืม อ๋อโอเคค่ะ
ใช่
อ๋อ
อุตส่าห์ถอดเปลี่ยนหมดเลยแหม โอเค
อืม
นี่ครับเครื่องมือวิเศษ